มดข่าวพาเพลินสวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน หนุ่มเจอพรหมลิขิต นอนตากฝนตัวเปียกตัดสินใจลางาน พาเข้าบ้านทันที เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่โซเชียลเข้ามาแสดงความเห็นและให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมาก หลังหนุ่มไรเดอร์รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความลงกลุ่มทาสแมวระบุข้อความว่า และเรื่องราวที่เจ้าตัวไปเจอมา จนกลายเป็นกระแสในโซเชียลเอาไว้ว่า ตากฝนนอนตัวเปียก หนาวบนไหล่ทางแต่เช้า วันนี้ผมเลยลางานพาเข้าบ้านเลยครับ เมียหลวงที่บ้านจะว่ายังไงนะ เจอแมวบนไหล่ทาง เรียกได้ว่าโซเชียลแห่แสดงความคิดเห็นสนั่นเลยทีเดียว ช่วยไว้หนึ่งชีวิตมีค่ามาก เห็นแต่หัวน่ารัก เอฟ ซี ค่ะ รักน้องมากๆนะ น่ารักจังรู้เรื่องด้วยนอนในฮูดนิ่งเลย ตอนนี้น้องถึงบ้านแล้วนะครับ คุณย่าใส่สร้อยคอให้ด้วย แต่รู้สึกมีคนไม่ค่อยปลื้มสักเท่าไหร่ ยังไงต่อไปจะให้คุณย่าดูแลไปก่อนครับ เพราะผมต้องกลับไปทำงาน ขอบคุณอีกครั้งสำหรับคอมเมนต์ให้กำลังใจครับ ขอบคุณพี่ๆร้านขายปุ๋ยที่ให้ที่หลบฝนและขนมของน้องนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ